เฮ้ยเบสเปิดฟีฟ่าวะ
หาเอ็ม เกลือ
นี่แม่งหลุดจัดอะไอสัตว์
เอาไม่เปิดอ่ะ เอากูกดยกเลิก
พูดถึงโรตีอยากแดกเลยไอ้เหี้ย
โอ้โห
ลดความอ้วนอยู่นี่ว่าตอนเนี้ย
เฮ้ย
โรตีบอมอะพี่โหนมเนยอย่างแน่นอะแล้วมันม้วนกลมๆมาพี่อย่างอร่อยอะ
เออเกลือจริงว่ะไอ้เฮียเอ้ยกูน่าเชื่อเขาว่ะ
โอ้ยช่วงนี้แดกเยอะมากโรตี อ่า เต้าหู้กับ อะไรวะ ปังโก ไอ้เหี้ยแดกหมดอะ แต่มีคนชอบกินปังโกเหมือนพี่ปะเวลามันจะกินปังโกกับแล้วชอบเอาไปจุ่มในน้ำปะ
ชอบ ใช่พี่ชอบ
เป็นปะ เออเมียกูไม่กินเมียบอกว่าเขากินกันแบบนี้เหรอ
เติมเพิ่มอีกแล้ว
จุ่มในน้ำเต้าหู้เอยเวลาซื้อไปคู่กันนะน้ำเต้าหู้เนี่ยอร่อยจัดเลย
ใช่ เออ
โหไอ้เหี้ยอะไรวะ เดี๋ยวนี้กิจเขาแบบไม่ล็อกแบบที่10,000แล้ววะคนดู2,000กูไม่
พักนี้พิกัดตลาดเพิ่มมาดิพี่ต้องมีเพิ่มเอาเงินมา
เออ เออ
ธุรกิจเพิ่มอ่ะ
ปกติ10,000นี่คือได้ครบหมดเซ็ตนะ
แอดมินจะออกรถได้ดีเรื่องของเรื่องอะ
โอ้ยอ่ะ ไม่เป็นไรหรอก มา
พี่เติมเพิ่มเท่าไหร่พี่
ต้องเติมเพิ่ม2,000อ่ะ ก็กินข้าวได้หลายมื้ออ่ะพูดตรงๆอ่ะ
จริงนะ
หลุดจัด เจอตะกี้ที่ไปกากเลยอะ ไอ้สัตว์
พอเลย กินหรูเลยอ่ะรออะไรครับ คนดูอุดหนุนเซิร์ฟเอ้ยเซิร์ฟโรงเรียนผมด้วยนะ คนดู
ใช่ต้องเติมนะเติมกันเยอะๆ
เออ
ไหนพี่จะเปิดการ์ดยัง
เข้ามาเล่นกันเยอะๆนะ เดี๋ยวดิพี่เปิดให้มันครบอยู่เนี่ย
ยังไม่ครบอีกเหรอพี่ เอาเว้ยโอ้โหพีคเต็มเลยว่ะพี่เวท พี่อาร์เธอร์ไลท์ด้วย กดฟีฟ่าหมวด22ได้
สรุปโรงเรียนเปิดวันไหนวะ
ครับลุง
โรงเรียนเปิดวันไหนอะ
เอ้ย
น่าจะไม่ต้องเราถามไปนะครับลุง
อันดับหนึ่งนี่คือไม่ว่า
การเล่นโรงเรียนมันเป็นยังไงวะอยู่คนละโรงเรียนเหรอแล้วก็หวดกันปะ
ใช่
ไม่ใช่
ใช่ครับแล้วก็หัวกันครับลุง
ไม่ใช่
แล้วฟาร์ม
แล้วก็แบบ
อันนี้ 11 ล้าน
ของไงอะ
ฟาร์มของก็แบบเป็นพวก war ครับลุงแบบว่า war แบบว่าไป
อ๋อ
ยึดจุดเงี้ยครับลุง
อ่า
มันจะมีหลายกิจกรรมครับ
โอ้การ์ดน้อยด้วยสุพัฒน์ช่วยพี่ลุ้นด้วยเด้อ
ได้แต่มันดีเลยอะ
ครับผ
มาครับ
โอ้เดี๋ยวพี่ได้ตัว
ม
ไอเต๋ตอนมึงป่วย
ซึกิซึกิซึก
ตอนมึงป่วยมึงโชคดีนะที่มึงไม่ตายเจอไอพวกมนุษย์กิ้งก่าไปอ่ะ กูไปนั่งดูย้อนหลังมาเมื่อกี้นี้อย่างหลุดเลยสัตว์เหี้ยเกือบตายสัตว์ดีนะมึงยังมึงไม่ตายอ่ะไอ้เหี้ย
อืม ไอ้เหี้ยหลุดไหมแต่ละคน
เหี้ยหลุดจัด หลุดเด้ไอ้สัตว์
แล้วกิ้งก่าไอ้เหี้ยมานั่งก
ต้อนรับอย่างดีอ่ะไอ้เหี้ยกูก็เดาโคตรไวอ่ะอิจฉาเลยอ่ะไอ้เหี้ยไม่ก็เดาไว
ระเด้าตูด
ครับร้อนจัดเลย
เกินไอ้สัตว์ ถ้ากูเดาก็ไวขนาดนั้นเมียกูรักกูตายเลยไอ้สัตว์
เอ้ย อยากรู้ว่าไอ้นี่ได้ยังอะพี่แป๊บนึงนะ
มา
อะไรวะ น่าได้มาเปิดฟีฟ่าเนี่ยไอ้เบสเปิดเลยนะ
อันนี้ใบกากไม่มีอะไรสุพัฒน์
เอาไอ้เหี้ยไม่มีกาลิน่า <laughs> ไอ้สัส
กูมีอยู่70,000ยังไม่เปิดเลยกูรอกิจหน้าหนูนะ
เหรอ
ได้
สิ่งนี้ไม่โอเคก็ไม่เปิดนะ
เปิดไปเลย
ออสการ์
รอกินหน้า
น้อยๆไม่ต้องซีเรียสหรอกเผื่อได้โด้ไง
อุ้ยโปรตุเกส อาบีเอ้ย
โอ้
ดวงเปิดน้อยๆอาจจะ
โอ้ไม่ใช่
พูด
ได้โด
พูดเหมือนง่ายอ่ะ
ก็มันง่ายไง
แล้วไหน
พูดเหมือนดีอะไรต่อ
โอ้มีแล้วอันเนี้ย
มีเยอะ
โรตีเหมือนเดิม
นั่นไง
อยู่ไปหาใคร
ครับผม
อืมน้ำอ่ะ
พี่มีแล้วไอ้ตัวเนี้ยแต่พี่มีบวก9เลยแหละ
อุ้ย
เยอรมัน CDM โอ้
โหดเหรอ
ยังไหลอยู่ไหมไม่ได้ไหลแล้วไม่ไหลแล้วคือทรมานมากเว้ยขี้แตกอ่ะ
ไว้ก่อน
มันไม่ได้ขี้แบบแตกแบบนั้นอะเหมือนแบบกินเหี้ยไปแล้วท้องเสีย
ดวงควยจริง
เดี๋ยวไปดูก่อนดิมันมีตัวอะไรบ้าง
ดีเกส ดูอะไรครับ
ตัวที่มีโอกาสลุ้นอุ้ย
เอาแล้วที่กูดาวน์โหลดไปเนี่ย
ครับ
ตัวนี้ก็ได้อยู่นะตัวเนี้ยตัวแรกอ่ะ
กูแล
เองเห็นปะ
โอคริสเตียโนโรนัลโดท่านั่นแหละท่า
20 จิกเดี๋ยวนะฟีฟ่า20จิกเหรอพี่
มึงก็เข้าเวฟมันก่อนเซ
อยู่ซัวเรสเมสซี่นะสองตัวล่างอะ เติมไมอามี่
ลุงเขาเม้นต์อ่ะพี่แมท
CR พี่ซื้ออุ้ยพี่ใส่เองหรืออะไร
จ้าพี่ซื้อ โอ้ลุงไม่ต้องไปอย่าไปหวังนะครับ ลุงรอเติมกิจไหนครับเนี่ย ลุง วัดมาใบเริ่มได้ลุ้นละ
อ่า
เดี๋ยวพี่จะไม่แอบปาก
กี่ใบ ได้
เองดูให้พี่ดิ
ได้พี่หลับตาเฮ้ยเขาบอก
ไหนวินนะบอกตามได้ตามได้
ไม่วีมันขึ้นอาวุธอยู่ตามได้เลย
500,000
โอ้มันขึ้นอาวุธอยู่
เบียร์ไม่พูดด้วย
เออ
ไปทีไปจาเจ็ด เจ็ดที่ซัวเรสเฮ้ยโอ้โหแอดวอนนี่เฮ้ยพี่ไอ้นี่ปะเนี่ยอาร์เรสเฮ้ยนั่นไง
อะไรมันไม่บวก8
โอ้ย
เวทเทสเวทเวทเทสลุงเรียกเวท
อาร์เรส กูจะไปซัวเรสเฉย
เวท
ซัวเรส
ฟีฟ่าฟีฟ่าลุงเรียกเทส
ปิดก่อน รอบลงมาแล้วครับ
อาร์
รอมึงไม่รอ TS อ่ะไอเวส
รอบลง TS ไหนครับผมเปิดดีๆอ๋อหมายถึงกิจ
TS มัน
TS
ใช่
อะไรพี่เธอมั่วละ
อ้าวไม่รู้พี่เห็นลุงพิมพ์เมื่อกี้
ติด TS
แล้วพี่เอาไปตีบวก 8ได้ป่ะพี่เวทตัวเมื่อกี้อา
เออมั่ว
มันโดดอะไรอ่ะ
ร์เรสอะ
เฮ้ยเวทไอเวทมึงจะเล่นไหมเนี่ยเกมไอเนี่ยมันเล่นได้เยอะนะ พวกพี่ยังเล่นไม่จบกันเลยนะมึงจะเล่นเปล่า
อืม
การที่ยิ่งมีคนเยอะๆนี่ดีนะช่วยกัน
ใช่
ช่วยกันช่วยกัน
แต่ถามว่าเว็บนั้น
พี่เวทเขาอยากอยู่นะ
ฮะ
ไม่เขาอยากเปิดการ์ด
อ๋อ
โดมาพี่ให้30,000
โดปีไหนก็ได้เบสสักตัวหนึ่งอะโดสักปีหนึ่งอะโด
โอ้ทีม
ไอ้ล้นที่ไหนก็ไม่รู้อี
โดมาพี่ให้เลยล้านหนึ่ง ไม่เป็นไปไม่ได้ไงไอ้เหี้ย
โอ้
เดี๋ยวทีเอสมาเดี๋ยวพี่ให้ฟรี ถ้าตัวที่มึงอยากได้
โดมากูให้แสนล้าน
และถ้าพี่ตีล่ะพี่ถ้าพี่ตีขอละเพชร
อะไรวะเนี่ย
ฟรีเหมือนกัน
ไปท้ายแล้ว
ปีมกันพี่ตี
ไปท้ายแล้วเหรอโคตรไวอะ
ไปท้ายครับโคตรไวอะ โอ้พอเลยพอเลย
โอ้ยังไม่ทันได้เห็นเลยพี่
หนีพอเลย พอเลย
แต่เมสซี่ชัวร์
โอ้โหอย่างเฮี้ยอย่างเฮี้ย
แค่ธงมาก็แย่แล้วปะ
อย่างเฮี้ยเลยอ่ะไอ้สัส เฮี้ยจัดอ่ะ แล้วตีอะยังไงเนี่ย ตียังไงเนี่ย
กำลังกตีเนาะ
อะไร
ใครไม่รู้
ก็โหลดกาลิน่า
เฮ้ยคุณมีบัตรแดงไม่ถึงคืออะไร
ไม่มึงเข้าเว็บ มึงเข้าในเว็บได้ก่อนเว็บกิจกรรมอ่ะมึงเข้าไปเนี่ย
ไม่มันก็ต้องมีเกม
ขอบคุณเนาะ
ก่อนไม่ใช่หรอ
ไม่จะเป็น ไอวินก็รอ TS เหมือนกันเนี่ย วินหนักปะ TS อ่ะ
หนักไหมหมายถึงว่าที่กำลังจะมาถึงอะเหรอ
ใช่หนักปะ
มันบอกไม่ได้อะดิเฮียถ้าติดค่าคาใจมันก็คงไหลอะดิ
จองนะ <coughs> เยอรมัน
อะไรพี่
มาดริด จองนะ
ไอ้จองอะมันมีตังค์ไหมมันมีราคาไหมมันอะไรแบบ
ราคาเองนะ มี มีราคามีราคา
แบ่งๆ ไหมค่าปงค่าเปิดอะไรเงี้ย
มี มีมึงก็คิดมาแต่คิดถูกหน่อยนะ
ไอตัวที่เอาไปอ่ะเกือบ200,000อ่ะไม่เสียตังค์สักบาท
จะยังอยู่นี่ไงไม่ได้ขายตั้งหน่อยสัตว์มึงจะมากลับมาเล่นตอนไหนมึงก็เอาไป แต่กูรอมันขึ้นบอกเก้านะ ตัวที่กูถืออะ
อ๋อที
แต่กูว่าคาใจแน่นอนนะคิดทีเอสอะยังไงก็คาใจไว้
เห็นปะดีปะ ปะ